ฉันจะไม่ยอมรอคลิปห้าเดือนเด็ดขาด
ช้าก่อนนะจริงๆแล้วเธอต้องเป็น อี เอส ที เจ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่อันนั้นมันตัวฉันในเนื้อเรื่องหลักต่างหาก
อ๋อ ฟรานซิสกา ฟอนกามา มาทำอะไรที่นี่เหรอ มันหนีไปอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ก็ตอนที่นายถามคุณฟรานซิสกาอยู่นั่นแหละ
แล้วแล้วเธอมาอยู่ข้างฉันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ฉันว่าพวกเราเลิกคุยเรื่องเด็กเล่นกันก่อนดีกว่านะ เพราะว่าเรามีเรื่องสำคัญกว่านี้ต้องคุยกัน
เรื่องนั้นคือ
ตอนนี้คอมเจ้าของช่องน่ะพังอยู่
ช้าก่อนถ้าคอมเขาพังจริงๆแล้วก็ ทุบโต๊ะก่อนเดี๋ยวไม่เท่ เขาทำคลิปนี้ขึ้นมาได้ยังไง
เขาใช้โทรศัพท์ทำแทนยังไงล่ะ นายไม่ได้ดูตอนจบของ part ที่แล้วเหรอ
จริงด้วยสิ ตอนจบของ part ที่แล้วมีโลโก้ CapCut ซึ่งเป็นแอปที่คนมักจะใช้ในโทรศัพท์ขึ้นมา แต่มันไม่ได้แปลว่าคอมเขาจะพังจริงๆสักหน่อย
หมายความว่าอะไร
แอป CapCut น่ะมันสามารถใช้ในคอมพิวเตอร์ได้ เท่ากับว่า เขาอาจจะโหลดแอปนี้เข้ามาในคอมพิวเตอร์เพื่อหลอกคนดูว่าคอมพังเขาจะได้ขี้เกียจทำคลิปตลอดไปแบบเนียนๆยังไงล่ะ
ไหลเหลว
เหลวไหล
พูดแบบนี้นายมีหลักฐานหรือไงฮะ
โอ้ยมึนตึบเห็นดาวเลย ฉันว่าคุยกันปากเปล่าแบบนี้มันเสียจรรยาบรรณทนายความหมดนะ
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะไมล์
ขอโทษครับ
ทำไมขอโทษง่ายจังอะ
จำไว้นะเอมม่า
เอ้าอยู่ดีๆก็ดราม่า
อี เอ็น ที เจ นะเป็น type ที่ถูกเสมอ ถ้า type อย่างพวกเรายอมรับมันได้ <laughs> ดูมันอาการหนักแล้วชีวิตเรา จะไม่มีความทุกข์อีกต่อไป
แหมพูดถูกใจจริงๆ เอาไปเลยค่ะสามที
เฮ้ยสเลดไป สรุปคือพูดอะไรก็ไม่รอดอยู่ดีใช่ไหมเนี่ย